ATLAS สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมาดู ATLAS at Play อี พี ที่ ห้า ตอมอรีแอคเดินทางกันมาถึง อี พี ที่ ห้า แล้วนะจ๊ะสำหรับ ATLAS at Play โดยหัวข้อวันนี้ที่เขาจะมาทำการ at Play กันเนี่ย ก็คือ Shuffle Dance Challenge ลืมท่อนไม่ว่าแต่ลืมท่า <laughs> ไม่ได้ เออ อยากรู้เลยอะว่าจะเป็นยังไงอะเขาจะมาแบบ เต้นแบบเปลี่ยนคนหรือเปลี่ยนท่าหรือเปลี่ยนบุคลิกหรือเฮ้ยยังไงไม่รู้นะครับผมแต่ที่แน่ๆวันนี้เราคิดว่าน่าจะได้ความตลกจากคลิปนี้แน่นอนนะครับผมก่อนไปนะผมใครมีคลิปดีๆของ Atlas นะครับผมอย่าลืมติดไว้ในกลุ่มให้หน่อยนะจ๊ะตอนมาจะได้นำคลิปมา react ทุกคนได้ดูแบบบ่อยๆนะครับผมไปไปดูกันเลย <laughs> ตอมอรีแอค
สวัสดีครับพวกเรา ATLAS ครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ ATLAS at Play อี พี
ทำไมม้วนผมเปียกขนาดนั้นม้วน
สวัสดีครับพี่อ้น ATLAS ครับ
เออ
สวัสดีครับแทน ATLAS ครับ
เออ
สวัสดีครับนาย ATLAS ครับ
เออ
สวัสดีครับจูเนียร์ ATLAS ครับ
เออทำไมพี่จูเสียงดัง
ครับสวัสดีครับเจน ATLAS ครับ
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับ
เออ
วันนี้เราจะมา
อ๋อไม่บูม
ที่มีชื่อว่า
Waffle Dance
ว้าย
ไม่ใช่ Waffle Waffle Dance
เออ
Shuffle Dance นะครับผม
Shuffle Dance Shuffle Dance Challenge
อธิบายสั้นๆหน่อยว่า Shuffle Dance คืออะไร
อ่า
Shuffle Dance นะครับคือการการสับ
การสับ
สลับสลับก็คือเต้นสลับไปเรื่อยๆเรามีเพลงเริ่มเยอะแล้วเรามีสี่เพลงแล้ว
ใช่และ
ก็คือ Random Dance ปะ
ก็คือคิดเค
วู้
มามาเปิดตัวเปิดตัว
เปิดตัว
เออผู้ชาย
คือคือต้องบอกกันเลยว่า
แกล้งครูอ่ะ
เราตัดสินกันเองเนี่ยอาจจะมีการโกงเกิดขึ้นเราเลยต้องมีแบบปรมาจารย์มา
อ่า
จริงๆอ่ะเราต้องเรียกแบบว่าเรียกว่านักเต้นระดับโลก
ใช่
ว้าว
ระดับโลกจักรวาลยังแบบยกมือไหว้ มาดูพวกเราเต้น
ใช่คือคือใครเต้นผิดในเพลงนั้น ก็คือจะต้องโดนคัดตัวออกไปก่อน
แล้วก็จะโดนทำโทษ
ใช่โดนทำโทษคนสุดท้าย
ซึ่งผู้ชนะจะมีแค่คนเดียว
ใช่
อีกหกคนที่เหลือที่ที่เต้นไม่ถูกอ่ะจะโดนทำโทษ
ให้เวลาไปนั่งดูก่อนนะครับ อ่ะงั้นถ้าพร้อม
งงกับพวกนี้ มา At Play Round one ฉันจะไรแต่เธออยู่รับเอาไว้ก็พอเธอเดี๋ยวใครคิดใครคิดพี่จูพี่จูคิดเหรอ ฉันก็รู้ท่อนแรกนะตอนแรกฉันจะไรก็เธอจะรับ Take a time come on จะมี ที่สุดได้มันคุ้มกับที่ที่ยอม No matter what it's the later to get by someone อ่ะม้วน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 อะไร จะเป็นเสียงตอนนี้มาเป็นแมวแกนฉันมาว่าเลยให้เธอเป็นหมดแล้ว แทด เดส แทดเออได้อยู่ลูก แทด ยอด ว้ายพอลูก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 
ออกแล้ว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 คนเลย
เออ เออ
ฮะ ต่อเลยเหรอ
เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน นี่ว่าเธอไม่เรียกว่าแฟนต่อให้คุณรักคนนั้นก็ได้เรียกว่าแฟน พี่จู จบรอบ
เปิดตัวกรรมการครับผม
เอาจริงๆนะครับต้องถามก่อนว่า ต้องถามก่อนว่า จำได้ไหมที่ทำมา
อันแรกที่ผิดเลยคนแรกมีชัดมากคือแคท
เฮ้ย
เฮ้ยมา
ชัดมากชัดมาก
ตรงไหน
ตอน แมว
เป็นมา
โอเคแทผิดแต่มันมีหลายคน
ถ้างั้นพี่ตามตัดสินว่าใคร
ผิดเยอะสุด
ในรอบนี้เลย
คนออก
พี่โจ
บ๊ายบายแคท
อันยอง
ต่อไปแคทเป็นคนจับผิดเพื่อนนะ
เออ พี่จู พี่จู เอาแทนไม่อยู่อีก ว้าย โลเลโลเล ว้ายทำไมทอดม้วนตลอดเลย ได้ พี่จู ไม่ใช่ พี่จูได้ออกได้รอบเนี้ยพี่จู Going down going down mayday mayday ไม่มีเคยชินเท่าไหร่แต่เพียงใจรับเอาไว้ก็พอ ทางข้างหน้านั้นนี่เป็นทางที่เราจะไปกันต่อ ทำให้ come on just take my hand and come in จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่เธอยอม เอาแล้วเอาแล้ว พี่จูต้องออกแล้วพี่จูด้วยพี่จูรักไก่โคตรเลย พี่จูคนรักไก่อ่ะ
จบยก
ผู้ชายมาฉันว่าผู้ชายชี้พี่จู
ไปมาเร็วนะ ไม่ผิดผิดตรงไหนตอน ผิดตั้งแต่เป็นภูมิแล้ว
โอ้ย ว้าย แกเขามากินกันออกสื่อได้ยังไงเนี่ย แกเขามากินกันออกสื่ออ่ะ
ไม่ผิดผิดตรงไหนตอน ผิดตั้งแต่เป็นภูมิแล้ว
น่ารัก พี่จูบอก
หาร
เธอยัง เออ
หารสองไงสองไม่ใช่หารสองไง
เดี๋ยวเราสองคนช่วยกันดูเพื่อนนะ
ได้ครับ
เออ ใช่เปล่าใช่เปล่า เอาเอาล่างล่าง ล่างล่าง
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้อง
ทำก็ไม่ต้องชัดเจน
แบบนี้ก็ได้
เวอร์ชันฮิปฮอป
ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้เจอ
เออเวอร์ชันถือไม้ด้วย
เป็นฉันคิดไปเอง
เออ อะไรเดี๋ยวมันดูแปลกๆวะ To the beat ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่พี่เจนน่าเป็นคนจำท่าได้เยอะสุดนะนี่เดานะ ขวางเส้นทางที่เราเดิน รู้ไหมชัวร์จะ run Run คว้าง S L S มันดีขึ้นมากลางแค่แน่ๆคิดขึ้นมาคว้างขึ้นมาเดินมาอยู่กันรู้กัน
คิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครก็ไม่ชิดอีกสักนิดก่อนจะไว้ไม่ให้ไปซึ่งกับฟ้าแต่แสงเงาจากวันวันอาจ
เออเออเป็นคนนำเป็นคนนำดีหน่อย บ้านนี้ บ้านวิ่ง
So take me on a journey where the ocean's blue. Blind in love, say that you need me too. Maybe but really I need saving you. Got the treasure, treasure, treasure now, baby.
ใครโดนวะ
พี่โอผิดเยอะสุด
เออร์วิน
พี่โอผิดเยอะสุด
เออร์วิน
ผมผิดแค่สองที่ โอ้พี่ผิดที่เดียวเพราะว่าพี่แค่ยืนเฉยๆเองนะ เบิกตัว
เออ
งานนี้ผมกับพี่จูน่าจะไม่ไหวครับพี่สาย พี่สายพูดมาเลยดีกว่าครับผมว่า
คนแรกที่เห็นชัดที่สุดคือหลัง
ว้า
ผิดคนแรกไงเอาผิดคนแรกเลยผิดแบบเยอะสุด
เยอะสุดนะพี่เยอะสุด
ก็หลัง
ว้า
ตรงไหนบ้างอ่ะ
อ๋อแต่ว่าแกยืนนิ่งไง
ผมยืนนิ่งเป็นท่อนผม
ยืนนิ่งเต้นท่อนไหนก็ไม่
มันเกี่ยวว่าตรงนั้นไม่มีใครร้องอ่ะ
เพราะว่าอันนั้นเป็นท่อนผมคิดว่าท่อน T-pop
อ่าขี้โกง
เขาเต้นกันน่ะเจมส์บาวกันน่ะ
โอ้ยไม่อยากแพ้เลยอ่ะ
ขี้โกง
ตอนที่มันเป็นจังเหรอเป็นจังเหรอ
จริงจังนี่โอ้โหแพ้ไม่ได้เต้น
เออม้วนม้วนม้วน
คอยดูรอบหน้าเต้นผิดไม่ผิดเอาวิวออก
คนโลเลเอาม้วนวู้วู้ฉันนั้นเซไม่รู้จะคิดอะไรเธอนั้นนายนาย Can't get you out of my mind. เลเลเลปาดาปา Mayday Mayday ใช่ไหม จะหายาก
อยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ Oh, you are my treasure. Oh, you are my treasure. เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำ
อุ้ยไม่มีใครผิดเลยว่ะ ถ้าพูดถึงผิดเยอะสุดก็น่าจะม้วนปะ
เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
นาย ว้า ชอบเอาแล้ว คือพี่เจษอะไม่ผิดเลย
คือตอนแรกๆอะมาดีแล้ว
มาดี
เออมันก็มีคนผิดแบบ ก็ผิดกระปอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือคืออย่างงี้คือผิดอะไม่ว่า แต่ถ้ากลับมาได้ก็ถือว่ายังให้อภัยแต่แต่แค่มีคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะผิด
ใช่
แล้วผิดยาว
ไหนไหน
ผมเลยรู้สึกว่ามัน อันนี้ให้อภัยไม่ได้เพราะในการทำงานจริงถ้าผิดแล้วมันต้องกลับมาให้ได้ อันอันนี้ดูไม่ไม่โอเคไม่ happy
อ่ะ
นะเราพูดพร้อมกันคิดว่าคิดเหมือนกันหนึ่งสองสาม
เออวิน
ว่า
ใหม่หนึ่งสองสาม
ได้ครับผม
เออ
กลับมาได้ก็
<laughs>
แต่แค่มีคน
กูนี่เหรอ
แล้วผิดยาวไม่คิดที่จะกลับมาด้วย
เกินเกินเกินไม่ใช่ไม่ใช่เอออันนี้หาเรื่องอันนี้หาเรื่อง
ทำไมมันไม่ยอมกันวะกลัวโดนอะไรสักอย่างแน่เลย
เต้นเต้นเมนเต้น
เมนเต้
ไม่จริงไม่จริงโอ้โห
ไม่ไม่ไม่แปลกนาย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร ทำให้เราเป็นมา เออใจถึงวันไหว แต่พี่เจษพี่เจษเป็นคนที่จำท่าได้จำท่าได้แม่นสุด อ๋อพี่เจษน่ารักมากเลย ใจ ม้วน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  เมื่อเหลือสามคนแล้วบล็อกมันก็ต้องยากดิ เคยชินเท่าไหร่ก็เตรียมใจรับเอาไว้ก็พอ อะไรวะ <laughs> มิกเพลงมิก
ยังไม่เคยชินเท่าไรแต่เตรียมใจรับเอาไว้ก็พอดูทางข้างหน้านี่เป็นทางที่เราจะไปกันต่อ
แล้วมันท่อนม้วนด้วยอ่ะก็ง่ายดิ เอาแล้วพี่เจษล่ะ Running like a whole what's your name? ชินเท่าไหร่ <laughs> มาเท่านี้ก็ To the beat, made it, made it, made it.
เอาอย่าอย่าโกงอย่าโกง
เออ ว้าว
เราก็รู้อยู่แล้วนะ
ปุ่มปุ้มกับพี่เจแล้วก็มวนลูกชาย
เล่นผิดเยอะมาก เรียกว่าจริงๆอ่ะ ผิดเยอะพอๆกันเลย แต่ว่าคนที่ผิดน้อยที่สุดประมาณ เจ็ดจุดแปด ที่
ว้าย
พี่เจษผิดน้อยสุด
ใช่พี่เจษผิด
รอด อ่า ทีนี้สองสองคนพี่ภูมิกับมิออนก็คือก้ำกึ่งมาก เพราะว่า
สิ่งนี้จะออก
ต้องชอบ เพราะว่าถือว่าเนียน
คือถ้า
เนียนไม่พอ
แต่ว่า blocking อ่ะ
blocking ผิด คือ blocking นี่เขาเป๊ะมากคนนี้พี่เจษคือเขาเป๊ะสุด เหมือนวางสมการแล้วนะในหัว
งั้นงั้นในฐานะที่พี่มีประสบการณ์ด้านเต้นมากกว่าพวกผมเนี่ยพี่รู้สึกว่าอันไหนคือรับไม่ได้ควรที่จะออก
ฉันว่าภูมิโดนความแค้นส่วนตัวแน่เลย
มากกว่าคือพี่สายพี่สายเลือก
<laughs> เพื่อ
เมื่อกี้ผิดเยอะแต่ก็ผิดเท่าๆกันอย่างที่นายบอกเลยนะ แต่ว่าพี่ว่าคนที่เต้นแล้วทำทุกอย่าง opposite แล้วมันก็ดูแบบ เข้าใจยากอ่ะ มิวว่าละกันมิวว่าละกัน
เออ ม้วน เออใช่แต่พูดถึง ม้วนม้วนมีมีม้วนมีค้างม้วนมีค้าง ไปมันมีการ ลูกชายฉันไปแล้ว ลูกชายฉันไปแล้ว
ชนะหลาย อี พี แล้ว เออเราก็จะแบบเอาพอทำเป็นลืมเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งลืมให้เจดีกว่า
อืมดู ดูดารา
เอางี้คือรอบนี้ใครผิดเกินแบบห้าปุ๊บคือหยุดเพลงนะ เดี๋ยวผมนับให้
อ๋อได้ดิ
ว้าย ว้าย ว้ายว้ายพี่เจษพี่เจษพี่เจษชนะได้เงินหนึ่งล้านเหรอพี่เจษ ว้าวเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว คูณเท่าไหร่เนี่ย ดูนี่จะยอม ว้าวพี่เจษอุ้ยเจษเก็บเป๊ะมากเลย อ้าวอ้าว
เดี๋ยวไม่ให้เตรียมตัวหรอกว่ามามา
ใครจะชนะวะ
สมมติยกนะ
พี่เจษเถอะ พี่เจษว้าย
ไม่ได้ครับ
คือเมื่อกี้คือคือเรียกว่าเหล่ ตาที่แทบเหล่
ตาพิเศษนะ
Ladies and gentlemen
And the winner is
ไปไหนอ่ะ
And the winner is Jay.
อุ้ย พี่เจษ พี่เจษพี่จูพี่เจษพี่จู เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกว่า เต้นมาหกรอบแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ผมตื้นตันแบบยินดีที่ได้เป็นเป็นเกียรติมากๆที่ได้ represent ประเทศไทย ในแชมป์โอลิมปิก อย่าลืมดูผมนะครับ
อะไรกันวะเนี่ย แกวงอะไรเนี่ย
ครับผมก็เป็น mission ที่เราอยากที่จะเล่นกันมานานแล้วอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะซึ่งผู้ชนะก็มีอยู่หนึ่งคน
ได้อะไร
ก็คือ
เจนนะครับผม
เอาจริงนะ
สองคนนั้นมาทำอะไรน่ะ
เพราะว่าเราเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าปกติ
เราทำเยอะสุด
เจจะเป็นคนพยายามมากในการซ้อมเต้นนะครับคือเวลากลับบ้านไปก็จะซ้อมแบบตลอดซ้อมมากสุดอะไรเงี้ยก็แบบเขาก็สมควรที่จะได้รับชนะจริงเพราะเขาแบบซ้อม
ใช่แล้วภูมิอยู่ตอนถึงตอนสุดท้ายนี่ไงไม่เข้าใจ
ก็ภูมิซ้อมหนักรอแต่เจ
เออ ขี้โม
เก่งไงมันหลบถึงเข้าแล้วหลบเก่งไง
ซ้อมหนักรอแต่เจอีกทีหนึ่ง
เออ
ก็ถือว่าให้
ใช่
เราแพ้อะ
การ์ดจอ
รู้เหรอมันแกล้งผมอ่ะ น่ะพี่เราโชว์เวแดนเก่งไปเยอะแล้ว
เออ
อย่างที่เขาบอกว่า กีฬากีฬาพิเศษ
ข้อคิดนะครับคือกีฬาต้องรู้จักการให้อภัย
ใช่
อยากเอ่อ
อย่างเช่นกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ไอ้ไอ้
รักษาน้ำใจนักกีฬา
เพราะกีฬาเป็นยา
อุ้ยอะไรเนี่ย
การรู้ว่าไป
A T
L
S
เออ
สนุกจังเลย
อะไรวะ อู้เดี๋ยวคนดูอีกรอบ
สนุกจังเลย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
สนุกจั
อะไรวะ อะไรวะ
ได้เวลาบทลงโทษนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้ชนะแน่นอนว่าต้องลงโทษ พวกแบบชอบฝืนซ้อมกัน
เออ
ก็จริง
<laughs>
อันนี้บทลงโทษนะครับผมจะต้องแปะ Post-it ลงบนตัวบุคคลสามแผ่นสามใบนะครับ ก็ทุกคนจะต้องเต้นให้มันหลุดออกให้หมด คนที่เต้นหลุดออกหมดคนสุดท้ายโกนคิ้ว
เว้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอโอ้ตกใจ
เย้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ
เริ่มอะไร
เอาเลยเหรอ
แทดแทด แทด แทดลูก ลูก แทดแทด แทด ไม่ต้องเต้นนำเพลงก็ได้ ดูพี่เขาออกจะหมดแล้วแทด ม้วนอยู่ครบสามใบเลย โอ้โหไนท์ไนท์ของเธอโคตรยากก็บอกให้ <laughs> เพลงมันมากเลยอ่ะแก <laughs>
โอ้เร็ว
และแล้วก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้ครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ mission หน้าจะเป็นอะไรก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะอย่าลืมนะครับว่าเรามีอัลบั้มนะครับผม สำหรับคนที่จะ
เก็บพวกเราไว้ในความทรงจ
มีลูกที่ไม่มีทางมีใครมี
ใช่ ก็เดี๋ยวจะมีโลโก้คิวคนขึ้นปุ๊บ
พูดถึงอัลบั้มแล้วก็ ซื้อหน่อยนะครับ
ก็เป็นก้าวแรกของเรานะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามรอดูเลยครับ
ก่อนจะจบรายการนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
เขาจะจัดส่งเมื่อไหร่นะ ฉันลืมไปเลยเนี่ย
อย่า
กีฬากีฬาปัญญาพิเศษ
ห้าให้เอาไม่ใช่
อย่า อย่ามาเล่น
อย่าหาทำอ่าเพราะว่า
เล่นในสนามกีฬา ร้อน
เออ
แล้วก็
เออ
นะครับฝากไว้นะครับสำหรับเออ
อัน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 จะพูดเลยว่าขอทำบ้านขอทีมงาน
เออก่อนทำบ้านนะ
ใช่ครับแล้วก็ยังติดตามว่าเราทางช่องทางเดิมนะครับ
ใช่
เออ อะไร อะไร แม่ลูก แม่ลูกอย่าทำอะไรกันสิ
ใช่ครับแล้วก็ยังติดตามว่าเราทางช่องทางเดิมนะครับ
ใช่
อุ้ย <laughs> ภูมิทำไมต้องมองแทนขนาดนั้น
อะไร
เอา
มีคนขี้โกงทุกคน
อันนี้ผมเข้าหลังโกนคิ้ว
เอาผมเข้าหลังคนคิ้ว
ไม่ได้โกนแล้วเหรอ
อุ้ย
พี่เจษโกนขนจักรแล้
ว้าย
ข้างเดียว ข้างเดียวด้วย
ฮะ
ข้างเดียวด้วย
โกนจักรแล้ข้างเดียว ได้
ว้าย
เข้าแพทบาดคิ้ว
เอออยากเห็นแท็กบาคิวอ่ะ
บาดเป็นรูปอะไร
โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะ
ถ้าชุดเข้าพี่เจโกนหัว
ว้าย
พี่โบ๊ทโกนหนวด
ไอ้ชุดเข้าพี่โบ๊ทโกนหนวดนะโกน
อ่ะได้เอามา
เตรียมตัว
อุ้ยกระเป๋า
ฮะ เออแล้วถ้าลูกนี้ชุดเข้าพี่มีเปลี่ยนสีสีผมขอเป็นสี
เขียวนีออน
เขียวนีออนแล้วก็ตรงปลายเป็นเหลือง
ห่างไกลห่างไกล
ถ้าลูกนี้เข้าอ่ะพี่ทราย พี่ทายพี่ทรายถ่ายข้างเหลือด้านบน
ว้ายว้าย ว้าย <laughs> ตอมอรีแอค แรงมากให้คุณซ้ายถ่ายข้างนี่ว่าแรงมากแม่ <laughs> ตอนนี้คุณซ้ายถ่ายข้างหรือยังครับผม <laughs> ทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมเพราะว่ามันสนุกอยู่นะแล้วก็มิวออน <laughs> มิวออนก็คือยังเป็นมิวออนเหมือนเดิมนะครับผมมีความตลกโปกฮามีความแบบ อะไรก็ไม่รู้เด็กน้อยเด็กน้อยอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะแต่ก็ยังเป็นลูกของเราก็ยังเป็นเด็กน้อยที่น่ารักสำหรับเราเสมอมานะครับผมส่วนโมเมนต์จูฟุมก็มีให้เราได้เสพอยู่บ้าง ตอนเขากินกันว้าย เขากินกันด้วยอย่างแกว้าย นั่นแหละนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบ react ของตอมอนะครับผมสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว at last as play อันยอง